สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น เสนอ โครงการวิจัย การลดผลกระทบ และแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก บริเวณพื้นที่คลองละวาน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ วิถีชีวิตของคนไทยกับการเกษตรเป็นของคู่กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น ปัจจุบันการทำการเกษตรก็ยังเป็นอาชีพส่วนใหญ่ของคนไทย และแน่นอนว่าพื้นที่ทางการเกษตรนั้นปฏิเสธทรัพยากรที่สำคัญอย่างแหล่งน้ำไปไม่ได้ ในทุกพื้นที่หากต้องทำการเกษตรแล้วนั้น ก็ต้องหาแหล่งน้ำที่จะนำมาใช้ในการผลิตพืชพันธุ์ต่างๆดังเช่นในจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คงมีแม่น่าน แม่น้ำสายหลักที่ใช้ในการเกษตรและอุปโภคบริโภคหล่อเลี้ยงคนทั้งจังหวัด แต่หากเป็นพื้นที่รอบนอกที่ไกลจากแม่น้ำแล้วก็จะมีสายน้ำ ห้วย หนอง คลอง บึง ซึ่งก็จะมีความสมบูรณ์แตกต่างกันออกไป อย่างคลองละวาน สายน้ำที่หล่อเลี้ยงการทำการเกษตรของพื้นที่ตอนใต้ของจังหวัดอุตรดิตถ์อย่างอำเภอพิชัยและอำเภอตรอนที่ช่วยให้เกษตรกรหลายชุมชนได้ใช้น้ำในการสร้างผลผลิตทางการเกษตรมาโดยตลอด แต่ในทุกๆปีคลองละวานก็จะมีปริมาณน้ำมากเกินความจำเป็นทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมผลผลิตทางการเกษตรเช่นกัน เกษตรกรในพื้นที่คลองละวานเองก็เล็งเห็นปัญหาที่สำคัญนี้มาโดยตลอดต่างก็พยายามจะแก้ไขปัญหาในแบบฉบับของตนเองตามความรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมา แต่ทว่าก็ไม่สามารถแก้ไขหรือป้องกันปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนี้ได้อย่างถาวร ในบางครั้งบางทีปัญหาลุกลามไปจนถึงเกือบมีการทะเลาะวิวาทระหว่างชุมชนยามมีปัญหาจนในที่สุดแต่ละชุมชนจึงพยายามหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันโดยการรวมตัวกันสร้างเครือข่ายพัฒนาลุ่มน้ำตรอนพิชัยซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ปลายน้ำอย่างอำเภอพิชัยเป็นหลักราวๆ6ชุมชน เมื่อมีการสร้างเครือข่ายขึ้นมีการเริ่มแก้ไขปัญหาซึ่งก็สามารถทำได้ในระดับหนึ่งจนทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยท้องถิ่นเข้ามาร่วมหนุนเสริมผ่านโครงการวิจัย การลดผลกระทบและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากบริเวณพื้นที่คลองละวานอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์โดยการสนับสนุนเรื่องของการจัดข้อมูลที่สามารถนำมาสู่แผนการแก้ไขปัญหาร่วมกันในระดับสายน้ำโดยแกนนำชุมชนเองร่วมกับทีมวิจัยได้มีบทบาทในการเก็บข้อมูล สาเหตุ สภาพปัญหาน้ำท่วมบริเวณคลองละวาน จากนั้นจึงได้นำข้อมูลนั้นมาประชุมปรึกษาหารือ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบซึ่งทำให้เห็นภาพแนวทางการป้องกันแก้ไขเพิ่มเติมมากขึ้น หลังจากที่เริ่มมีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบมากขึ้น ด้วยความร่วมมือกันระหว่างชุมชนต่างๆ และทีมงานวิจัยที่เข้าไปหนุนเสริมหลายฝ่ายเริ่มมองเห็นประโยชน์ จึงเริ่มมีการขยายเครือข่ายจาก 6 ชุมชนในพื้นที่อำเภอพิชัยก็ได้ขยายมาสู่พื้นที่ต้นน้ำคลองละวานในพื้นที่อำเภอตรอนอีก 5 ชุมชน รวมเป็น 11 ชุมชน โดยการนำข้อมูลต่างๆของแต่ละชุมชนมาระดมสมอง ประชุม ปรึกษาหารือกันทั้งหมดทำให้มองเห็นปัญหาในภาพกว้างขึ้น แต่ละชุมชนก็ได้เสนอแนวทางต่างๆ เพื่อก่อให้เกิดแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันในทั้งระดับสายน้ำไม่ใช่เพียงพื้นที่ชุมชนของตนเหมือนที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นไปได้ด้วยดีจนได้ ข้อสรุปแนวคิดซึ่งส่วนหนึ่งได้มีการปฏิบัติการแล้ว เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของชุมชนบริเวณพื้นที่คลองละวานมีทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกันคือ รูปแบบที่ 1 การลดผลกระทบช่วงระหว่างน้ำท่วม ได้แก่การทำอาชีพซึ่งส่งเสริมการใช้ทุนที่มีอยู่ในบริเวณพื้นที่ของชุมชนบริเวณพื้นที่คลองละวานเป็นหลัก รูปแบบที่ 2 การประสานงานระหว่างตำบล โดยการใช้เครื่องมือสื่อสารกันระหว่างรอยต่อสายน้ำระดับตำบล เพื่อประสานงานในระหว่างที่น้ำไหลหลากเข้ามาในพื้นที่นาข้าว เพื่อเตรียมการลดผลกระทบ รูปแบบที่ 3 ร่วมกันผลักดันโครงการสร้างพื้นฐานเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม บริเวณพื้นที่คลองละวาน โดยใช้วิธีการเซ็นสัญญา MOU ร่วมกันเพื่อสร้างอำนาจต่อรอง ร่วมกันผลักดัน เช่นตัวอย่างเครือข่าย ร่วมกันผลักดันการสร้างอ่างเก็บน้ำบริเวณพื้นที่ห้วยหิดบริเวณตำบลน้ำอ่าง และอ่างเก็บน้ำชำเลียตำบลนายาง เป็นต้น รูปแบบที่ 4 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ บริเวณพื้นที่คลองละวาน เพื่อลดผลกระทบในระยะยาว เช่น การปลูกป่าบริเวณพื้นที่คลองละวาน สร้างฝายชะลอน้ำบริเวณพื้นที่คลองละวาน เพราะเราเห็นว่าสาเหตุส่วนหนึ่งของน้ำท่วม บริเวณพื้นที่คลองละวานนั้น มาจากการไม่มีฝายชะลอน้ำและการบุกรุกพื้นที่ป่าทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าพื้นที่อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นการป้องกันแก้ไขปัญหาระยะยาวนั้นคงต้องร่วมมือกัน ในทุกภาคส่วนเพื่อให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปหรือทุเลาลงไปจากที่เป็นอยู่ดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นหากแก้ไขไม่ถูกจุดถูกที่ก็ยากที่จะสามารถผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ เครือข่ายเป็นส่วนสำคัญยิ่งที่สังคมมักมองข้ามสิ่งนี้ไป ปัญหาของพื้นที่สายน้ำคลองละวานก็เช่นกัน หากต่างคนต่างแก้ไขกันไปในพื้นที่ตนเอง มันก็คงแก้ได้เฉพาะจุดเฉพาะหน้าในเหตุการณ์นั้นๆเท่านั้น แต่หากเกิดความร่วมมือในระดับชุมชน เครือข่ายดังที่จะเกิดขึ้นนับต่อจากนี้ การทำสัญญาข้อตกลงความร่วมมือ MOU เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆในระดับสายน้ำคลองละวานที่สำคัญเครือข่ายหรือกลุ่มที่แข็งแรงย่อมมีพลังมีอำนาจในการกระทำการใดๆมากกว่าการต่อสู้โดยเพียงลำพังในกลุ่มก้อนเพียงเล็กๆและนี่เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการร่วมมือกันในทุกภาคส่วนที่จะช่วยกันผลักดันการป้องกันการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนต่อไป ขอขอบคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ท้องถิ่นจังหวัดอุตรดิตถ์ ชลประทานจังหวัดอุตรดิตถ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ สำนักงานป่าไม้จังหวัดอุตรดิตถ์ นายอำเภอพิชัย นายอำเภอตรอน ที่ดินอำเภอพิชัย ที่ดินอำเภอตรอน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สกว. ฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่น